เราจะมาสกัด DNA จากผลไม้กันนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้เราจะใช้ผลไม้เป็นส้ม แล้วก็น้ำยาล้างจาน เกลือ แล้วก็กระดาษกรอง แล้วก็แอลกอฮอล์ 70% ค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราก็ต้องเริ่มจากการทำให้เซลล์แตกค่ะ เราก็ใส่น้ำยาล้างจานเข้าไป แล้วก็ใส่เกลือค่ะ แล้วเราก็ทำให้มัน พอได้แล้วเนี่ยขั้นที่2เราก็ทำการกรองนะคะ ก็คือเอาไอ้ตัวนี้ ใส่เข้าไปในนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ของเหลวแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ใส่เอนี่เข้าไป แล้วเราก็รอ5นาทีนะคะ นี่คือ DNA ที่เราสกัดได้ค่ะ